ย้ำนะครับ รับทันทีเลยหน้าร้าน หมื่น ถึง สองหมื่น บาท และสำหรับโปรโมชั่นซื้อวันนี้ผ่อนอีกที ปีหน้าจัดไปเลยสบายๆ มีเงินเที่ยวปีใหม่แน่นอน และแอบกระซิบโปรโมชั่นสุดท้ายนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีใบขับขี่ ซื้อรถกับอาร์ตที่เต็นท์เฮียยุทธตอนนี้นะครับ รับไปเลยใบขับขี่ฟรี
มันจ้าซะเหลือเกิน
โตโยต้า รีโว่ สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner นะครับ เป็นตัวยกสูง จุดด้านหน้าของเขาจะมาพร้อมกับไฟหน้าโคมใสๆแบบนี้ และมีไฟตัดหมอกทางด้านล่างนะครับ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ วิ่งลุยได้สบาย แล้วก็แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ รับไปใช้งานได้เต็มที่เลยครับสำหรับภายในของ Toyota Revo คันนี้นะครับ จะเป็นพวงมาลัย multifunction พร้อมจอแสดงผลตรงเป็น แอล อี ดี ตรงกลางนะครับและสามารถกดเล่นเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยได้เลย มาพร้อมกับเกียร์ออโต้สามารถปรับ speed มีปุ่ม Eco สำหรับอยากประหยัดน้ำมันและปุ่ม Power สำหรับขึ้นเขาลงเขาได้ครับผม และสำหรับด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถตัว Smart Cab สามารถเปิดปิดได้แบบนี้เลย เปิดและขึ้นลงได้อย่างสะดวก โดยไม่ต้องรบกวนกับผู้โดยสารทางด้านหน้านะครับ นี่ภายในนั่งสบายๆอย่างนี้เลย และมาพร้อมกับแม็ก ที อาร์ แอล แบบนี้เลย ถามว่ามันดียังไง มันสวย
กวนตีนขมับแม่ง
แล้วถ้าถามว่ากระบะท้ายกว้างไหมบอกเลย โคตรกว้างสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะออกรถกับอาร์ตตอนนี้ รับไปทันทีเลยใบขับขี่โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ มีแถมเงินกลับบ้านให้ด้วย หนึ่งถึงสองหมื่น บาท และคันนี้เลยครับสำหรับ Toyota Hilux Revo ปี สองพันสิบเจ็ด ลุยน้ำก็ได้สำหรับสภาพอากาศในตอนนี้นะครับ แล้วก็เอาไปขึ้นเขาได้สบายๆ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายแน่นอนครับผม และสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะครับ ซื้อตอนนี้รับส่วนลดไปเลย หมื่น ถึง สองหมื่น บาท